เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคัน นะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตาม นะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผม สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ ไลน์ แอปพลิเคชันครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยนะครับ เราจะนำรถดีๆ คุณภาพครับๆ แน่นๆ ล้นๆนะครับ มานำเสนอกับทุกท่านนะครับ รับรองเลยครับ รถของเรา สวยและถูกทุกคันเลยครับ และมีบริการขับส่งทั่วไทยเลยนะครับ รับประกันสภาพนะครับผม โอเคครับ มาเลยครับผม วันนี้ครับ มาพบกับนางฟ้าคันนี้ครับ ตัวสปอร์ตท็อปสุดเลยนะครับ คันนี้ครับผม เป็นรถยนต์ Mazda สาม ครับ สองจุดศูนย์ อาร์ Sport ครับ ตัวนี้ท็อปสุดของรุ่นเลยนะครับผม Mazda สาม คันนี้ปี สองพันหก ครับ หรือ สองห้าสี่เก้า ครับ มีหลังคาซันรูฟเท่ๆมาให้ด้วยนะครับ มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ เป็นตัวท็อปสุดแพงสุดของรุ่นนี้เลยนะครับ เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ครับผม แอร์แบ็ก แปด ลูกครับ เบรก เอ บี เอส เบาะหนังแท้ครับ ตัวท็อปออปชั่นสุดๆเลยนะครับ ตัวนี้ครับ สวยงามมากครับ สีขาวโดดเด่นครับ ยอดนิยมสุดๆครับ รถคันนี้ไม่เคยเปลี่ยนสีนะครับ สีขาวมาเดิมๆตั้งแต่ออกมาจากห้างเลยนะฮะ แต่แน่นอนครับ น่าจะมีการทำสีเก็บสีมาบ้างแล้วนะครับ สวยงามบางๆเดิมๆทั้งคันครับ รับประกันสภาพครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ มีชนยินดีรับคืนเลยครับ สีสันนี่สวยๆเลยครับ ทำมาไม่นานเลยครับผม จัดอยู่ในระดับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ว้าวๆเลยนะครับ สีนี่แทบไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ สวยงามมากครับผม ไม่มีที่ติใดๆเลยนะครับ สภาพแบบนี้ครับ ภายนอกสวยกริบเลยครับ สวยงามมากเลยฮะ ตัวท็อปอย่างเท่เลยนะครับ หลังคาซันรูฟเปิดปิดได้ครับผม ยางครับ แม็กนี่แม็กสวยๆมาจากมาคู่กับรถแบบนี้นะครับ ยางสภาพดีมากครับผม สวยกริบเลยครับ ปี สองพันสิบแปด ครับ สภาพใหม่ๆเลยนะครับ ชมได้เลยครับผม สภาพเยี่ยมมากเลยนะครับ รถบ้านคันนี้ใช้งานอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ เรารับมาจากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับผม เป็นป้ายขอนแก่นก็จริงครับ แต่ใช้งานที่ชัยภูมิฮะ สวยงามจริงๆฮะ สีขาวด้วยครับ ตัวท็อปสุดเลยครับผม โอเคครับ ไปชมกันต่อเลยครับ รุ่นนี้นี่มีความพิเศษนะครับ มีตัวเลขบอกตำแหน่งเกียร์นะครับ ว่าเราใช้เกียร์อะไรอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมจะเข้าเกียร์ D นะครับ นะฮะ นี่ครับ ผมจะโยกลงมาเกียร์ D นะฮะ นี่ครับ เข้าเกียร์ D ปุ๊บนะฮะ ตัวเลขหนึ่งขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวทดลองขับกันเลยครับ เวลาเราขับนะฮะ เกียร์เปลี่ยนเองอัตโนมัติครับผม มีตัวเลขบอกเลยครับ นี่ครับ เกียร์อัตโนมัติสี่สปีดนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ ดีมากเลยนะฮะ เหมาะมากเลยนะครับ ไม่ต้องงงนะครับว่าอยู่เกียร์ไหนนะครับ แล้วสามารถเล่นโหมด manual ได้ครับ นี่เวลาผมปรับนะฮะ ปรับตำแหน่งเกียร์มาตำแหน่งนี้ครับ นี่ฮะ manual ตัว M ครับ นี่ปรับเปลี่ยนเกียร์เองได้ครับ นี่ครับ เนี่ยผมโยกลงไปสาม โยกลงไปสองอย่างนี้ครับ เวลาเร่งแซงหรือขึ้นเขาลงเขาครับ นี่ปรับเองครับ สมบูรณ์แบบเลยครับ รถขับขี่ดีครับ อัตราเร่งดีครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีเลยนะครับ สภาพ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยครับผม ขับเยี่ยมมากเลยนะครับ โอเคครับ ไปชมกันต่อเลยครับ เชิญชมภายในกันเลยนะครับ นางฟ้าคันนี้ครับ ภายในสวยงามสุดยอดจริงๆเลยครับ ชมได้เลยนะฮะ สวยจริงๆเลยครับผม นี่ครับ ชมเลขไมล์ก่อนเลยฮะ เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมาเพียง สองแสนเจ็ดพัน กิโลเองนะครับ ว้าวๆเลยนะครับ ใช้งานมาไม่หนักเลยฮะ ใช้น้อยเลยครับ รถวิ่งน้อยครับ ไม่โทรมเลยครับ พวงมาลัยนี่สวยกริบเลยครับผม นี่ครับ มีแอร์แบ็กฝั่งนี้นะฮะ นี่ครับ สวยมากเลยครับผม เบาะหนังแท้เดิมๆมาจากห้างแบบนี้เลยครับ ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยซ่อมเบาะเลยนะครับ ชมสภาพได้เลยครับ รถอายุขนาดนี้
ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกเลือกนมเสริม
สภาพแบบนี้ครับ
เอ็มเอส
หาไม่ได้ง่ายๆอย่างแน่นอนนะฮะ
ทีเอ็มและ ซึ่งงานวิจัยยืนยันช่วยพัฒนาสมองและสติปัญญาได้ใกล้เคียงเด็กที่ดื่มนมแม่
สภาพเยี่ยมยอดมากเลยครับ
และสูงกว่านมที่เสริมดี
สวยจริงๆนะฮะ
เอชเอและสารอาหารอื่นถึง สี่จุด
สภาพเยี่ยมมากครับคอนโซลคอนโซลไม่มีแตกครับ
ให้ลูกได้ล้ำทั้งความคิดและอารมณ์โดย เอ็ม โฟ โกร เอ พลัส
แอร์เย็นเพลงเพราะเลยครับผม เกียร์อัตโนมัตินะครับ นี่ครับพวงมาลัย multifunction นะครับ ปรับได้ครับ
สีแห่งแรงปรารถนา
นี่ฮะ
สีแห่งศูนย์กลางจักรวาล
นะฮะ ผมเร่งเสียงให้ดูได้ฮะ นี่ฮะ ทำงานปกติทุกสิ่งอย่างครับ เดี๋ยวมาลองดูซันรูฟกันนะฮะ นี่ครับ เปิดตรงนี้ครับผม นี่ครับ ฮะ เปิดแล้วนะฮะ อ่า ปิดครับผม สมบูรณ์มากเลยครับ รับรองเลยครับ ใช้งานได้ปกตินะฮะ โอเคครับ ไปชมกันต่อเลยครับ ชมเลยครับภายในครับ ด้านนี้ประตูสวยงามทุกบานเลยนะครับ ไม่มีตกไม่มีหลวมเลยนะครับ พวงมาลัยสวยกริบจริงๆเลยครับผม ชมได้เลยครับรถสภาพสุดยอดมากฮะ เบาะภายในเดิมๆครับ เป็นเบาะหนังแท้นะฮะ นี่ครับ สภาพสวยชัดแจ่มๆเลยครับ ชมเบาะคนขับเลยนะครับนี่ครับ เยี่ยมมากเลยนะครับ สวยกริบเลยครับผม ใหม่มากๆเลยครับด้านหลังนี่ยิ่งใหม่เลยฮะ ใหม่เอี่ยมเลยฮะน้องๆป้ายแดงเลยนะครับเบาะหลังเนี่ย แทบไม่ได้ใช้งานเลยนะครับสวยจริงๆเลยครับ ชมชัดๆได้เลยนะฮะ พอว้าวเลยนะครับ โอเคครับไปชมกันต่อเลยครับ แผงประตูสวยงามครับไม่มีโทรมเลยนะครับ อ๋อที่ว่า แอร์แบ็ก แปดลูกนี่มีตำแหน่งแปดลูกนี่อยู่นี่ฮะด้านหน้านี่สองนะครับนี่ครับ ตรงนี้ซ้ายขวานะครับพวงมาลัยนะฮะ แล้วก็บริเวณเบาะนะครับนี่ครับ นี่ฮะเบาะซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวาเป็นสี่นะฮะแล้วก็มีเสานี่ครับ เสาหน้าครับแล้วก็เสาหลังฮะ อีกสองคู่ครับซ้ายขวาครับนะฮะทั้งหมดแปดลูกครับตัวนี้ตัวท็อปเลยครับผม สุดยอดครับท็อปสุดๆเลยฮะ เยี่ยมยอดเลยครับ ใสงามมากเลยนะครับรถดูแลมาปกติทุกอย่างครับ ชมเบาะชัดๆได้เลยนะฮะแบบนี้ครับ สวยๆเลยครับ เบาะหลังนี่สวยเทพมากเลยนะฮะเนี่ย ชมแบบชัดๆซูมๆเลยนะครับ นี่ครับ ชัดเจนจริงครับสภาพแบบนี้ครับ ว้าวๆครับ สวยงามมากครับผม โอเคครับไปชมกันต่อเลยครับ มุมมองด้านท้ายนี่สวยงามโฉบเฉี่ยวมากเลยครับ สไตล์สปอร์ตเลยนะครับ กันชงกันชนไฟท้าย ลงตัวมากครับ สไตล์สปอร์ตเลยครับผม ชมได้เลยนะฮะ เปิดกันเลยครับ ห้องท้ายสวยงามมากเลยนะครับ รับรองเลยครับ รถเดิมๆนะครับ โครงสร้างเดิมทุกจุดครับ ไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับ มีชนยินดีรับคืนเลยครับผม ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมเลยครับ ชมเลยนะฮะ นี่น็อตไม่ขยับเลยนะครับ สวยครับผมรับรองครับน็อตไม่ขยับเลยฮะตรงนี้ครับ ห้องท้ายนะฮะกว้างขวางสะอาดสะอ้านครับ นี่ครับเบาะนี่ปรับแบนราบได้ครับ รถฮัชแบ็กห้าประตูอเนกประสงค์นี่ครับขนข้าวขนของได้นะฮะ สวยงามครับผม ยางอะไหล่มาพร้อมเลยนะครับ สวยครับ รถเดิมๆครับใสๆเลยครับ ใช้น้ำมันล้วนๆนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ว้าวๆเลยนะครับ สภาพเยี่ยมมากเลยครับ โอเคครับ ไปชมกันต่อเลยครับ ภาษีถึงกลางปีนะครับ เดือนมิถุนายนครับผม ชมเลยครับ ชมหน้าตาเลยครับ ความหล่อเลยครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ ไฟหน้าไฟตาไฟตัดหมอกครับ สวยๆใสๆเลยนะครับ รถอายุขนาดนี้ดูแลได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดเลยครับผม ชมห้องเครื่องกันเลยครับ ห้องเครื่องสวยงามเดิมๆทุกจุดครับ ไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับผมรับรับประกันเลยครับ สติกเกอร์ครบเพจครบทุกจุดนะครับ นี่ครับ ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมนะฮะ รถเดิมๆครับผม สติกกงสติกเกอร์ครบถ้วนนะฮะ ชมได้เลยครับ ไม่มีชนนะครับ คานเคินหน้าตาเดิมหมดครับ ฝากระโปรงครับเดิมๆบางๆเลยฮะ นี่ครับสภาพแบบนี้เลยครับผม ยอดเยี่ยมเลยนะครับ เครื่องยนต์ สองพัน ซีซีครับ ตัวนี้ตัวท็อปสุดแพงสุดของรุ่นเลยนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์เลยนะฮะ เครื่องยนต์เดินดีทำงานปกติครับ เสียงเพราะพริ้งเลยนะครับ พัดลมไฟฟ้าทำงานปกติ แอร์ตัดต่อปกติทุกสิ่งทุกอย่างครับ สภาพดีมากเลยครับ รถสปอร์ตคันนี้ครับ สวยงามโฉบเฉี่ยวจริงๆเลยครับ ยังไงก็เท่นะครับ รถตัวนี้นี่ คลาสสิกจริงๆเลยครับ เครื่อง สองพัน หลังคาซันรูฟครับ Full Option เลยนะครับ Airbag แปด ลูกครับ สภาพสวยมากครับ แม็กยางมาพร้อมๆเลยครับ สปอยเลอร์หลัง รถมีเสน่ห์มากครับผม สวยงามจริงๆเลยครับ แล้วการขับขี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่าง perfect สุดๆเลยนะครับ รับประกันเลยครับ ไม่มีอะไรต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวเลยครับผม รถสวยจริงๆเลยครับ ตัวนี้ครับ ท่านใดมองหาอยู่รีบตัดสินใจเลยนะครับ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่อย่างแน่นอนนะฮะ เป็นสีเด่นด้วยนะครับ ยอดนิยมเลยฮะ ยอดเยี่ยมจริงครับ รถคันนี้ฮะ ท่านใดสนใจติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับผม เรามีบริการขับส่งทั่วไทยเช่นเดิมครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ คันนี้สวยงามสปอร์ตสุดยอดครับ การขับขี่ดีสุดๆเลยครับ ขอบอกเลยครับ สไตล์ Mazda มาตรฐานยุโรปเลยนะครับ เป็นญี่ปุ่นที่มาตรฐานยุโรปนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผมสำหรับช่องทาง Facebook นะครับ กดค้นหารูปแว่นขยายนะครับ ใส่ข้อความอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ กดปุ่มไลค์นะครับ เพียงเท่านี้ครับผม